ถ้าน้องๆท้องไม่พร้อมนะคะ น้องๆเลือกที่จะปรึกษาใครค่ะ ระหว่างเพื่อน
โอ้โหมันน่ากินจังเลยติตี
ขอกินหน่อยนะ เอ้าติตีร้องไห้ทำไมเนี่ย
ก็ฉันท้องอ่ะก็ฉันท้องอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวช่วยหาทางแก้ไขแล้วกัน อ่ะ กินน้ำฝรั่ง
ครู
สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้าเชิญนั่งเชิญนั่งมา ระวัง
หนูมีอะไรจะมาปรึกษาคุณครูค่ะ
อ่ะ
แต่เอ๊ะ ไม่บอกดีกว่า
อืม มีอะไรก็ปรึกษาคุณครูได้ มาว่ามา ท้อง ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวคุณครูจะช่วยหาทางออกให้เองนะนะ
หรือว่าพ่อแม่ค่ะ
อ่ะพ่อ
พ่อขาแม่ขาหนูมีอะไรจะบอกอะค่ะ พ่อขา หนูท้องค่ะ
ท้อง แล้วใครเป็นพ่อเด็กอะลูก
เราเดินธรรมดาไม่ได้ครับ <coughs> แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นซุปตา สมมติว่าน้องตูนเนี่ย ในวัยนี้ไปทำสาวท้องมา เราจะปรึกษาใครครับ พี่มีให้สามชอย
ระหว่างเพื่อน คุณครูหรือว่าพ่อแม่ค่ะ
เลือกปรึกษาพ่อแม่ครับปกติเวลามีอะไรไม่สบายใจผมก็ปรึกษาพ่อแม่อยู่แล้ว
อ๋อกลัวพ่อแม่เสียใจไหมครับปรึกษา
ครับ
อ่า
พ่อแม่
ก็ทำไปแล้วครับแก้ไขไม่ได้
อ๋อหล่อขึ้นมาเลยนะแล้วทำไมเราไม่ปรึกษาเพื่อนล่ะครับ
บางเรื่องถ้าเราปรึกษาคนที่ ไม่เคยผ่านประสบการณ์มาก่อนก็อาจจะไม่ได้คำตอบที่ดีที่สุดอะครับ
อ๋อโหเข้าใจคิดนะครับ
อืม
เป็นข้อคิดที่ฉลาดมากน้องมิวเมื่อกี้เห็นแอบหัวเราะคึกคักคึกคักตอบน่ารักใช่ไหมคนนั้น
ตอบดี
ตอบดีนะคะ
ตอบดีตอบดีอะไรถ้าเป็นน้องมิวเองล่ะคะ
โอ้น้องมิว
ถ้าเกิดปัญหากับตัวเราเลือกที่จะปรึกษาใครคะ
ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน
พ่อแม่เหรออืม
เลือกปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ไม่กลัวคุณพ่อคุณแม่เสียใจเหรอ
เราเป็นลูกเขาอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทำอะไรไม่ดีหรือว่า ผิดตรงไหนก็ปรึกษาเขาดีกว่าค่ะ
คือเสียใจคงเสียใจแน่นอนแหละแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ยังไงก็รักเราที่สุดนะครับยังไงก็ต้องให้อภัยเราอยู่แล้วแล้วไม่ปรึกษาเนี่ยเพื่อนๆเราอย่างนี้เหรอเนี่ยหน้าตามันแสนรู้นั่นเลยเนี่ย
คงจะแนวแนวเดียวกัน
กลุ่มใหญ่เลย <laughs>
ทำไมคุณครูถึงไม่เป็นหนึ่งใน option ของเรา
อืม
คือคุณครูเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วคือหนูก็คือสนิทกับคุณพ่อคุณแม่มากกว่าก็เลยจะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ ก็คือเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันแต่ว่าสนิทกับคุณพ่อคุณแม่มากกว่า
ค่ะ
ใช่
เราจะปรึกษาใคร
ยัง
ก็ถ้าเกิดถามว่าปรึกษาใครคนแรกที่พอดบอกเขาว่า มันก็ต้องบอกเพื่อนอะถ้าเราปรึกษาเพื่อนเอาไงมันก็ดีกว่าคิดคนเดียว
ค่ะ แล้วพรไม่กลัวเหรอคะปรึกษาเพื่อนเพื่อนเราจะทำให้กลายเป็นแบบ
อ๋อดี
Talk of the school อะไรเงี้ย
เออเพื่อนรู้โลกรู้อ่ะ
รู้กันหมดอ่า
เอาเราก็ต้องบอก best friend เราดิฮะ
เพื่อนเราเนี่ยด้วยประสบการณ์ที่ยังน้อยอยู่อาจจะให้ คำปรึกษาที่ ไม่ตรงประเด็นหรือไม่รอบคอบจริงๆกับเรา
ก็กลัวแต่ว่าคิดว่ายังไงคือคนเราอ่ะมันก็ต้องบอกคนใกล้ตัวมากที่สุดคือเดี๋ยวนี้ถามว่า สนิทกับพ่อกับแม่ไหมเราสนิทกับเพื่อนมากกว่าปะเราอยู่กับเพื่อนมากกว่าอยู่กับพ่อกับแม่หรือเปล่า
ค่ะ อืม
อ๋อ เป็นมุมมองที่น่าสนใจเป็นมุมมองที่น่าสนใจ
อืม
แต่ว่ายังไงก็ มันก็ต้องบอกพ่อแม่อยู่แล้ว
ในที่สุด
อืม
ใช่
แต่อย่างแรกเลยปรึกษาเพื่อนก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เราจะปรึกษาใครคะ
ปรึกษาคุณครูค่ะ
โอ้
โอ้เลือกปรึกษาครู ทำไมถึงคิดถึงคุณครูอะคะ
เราอาจจะยังไม่กล้าบอกพ่อแม่ก่อนค่ะก็ถามคุณครูก่อนคุณครูอาจจะไปบอกพ่อให้บอกพ่อแม่ให้
ครับ
เออก็จริงเนาะบางคนไม่กล้า
อ๋อ
ค่ะ
ชนกันตรงๆกับพ่อกับแม่บางทีแบบ
ใช่
เรื่องแบบนี้ไม่กล้าพูดเต็มที่ให้คุณครูพูดก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ
ใช่ อีกวิธีหนึ่งที่ดีเพราะ
ค่ะ
อ่า
คุณครูเนี่ยอาจจะเป็น ผู้ใหญ่ที่สามารถที่จะสื่อสารเรื่องนี้ให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจได้ดีกว่าเราก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เกิดปัญหาท้องก่อนวัยอันควรเราจะเลือกที่จะปรึกษา
คุณครูค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ปรึกษาเพื่อนฮะ
พ่อแม่ครับ
รู้ความคิดเห็นกันไปบ้างบางส่วนแล้วนะคะทีนี้เราขอมาทำโพลสำรวจความคิดเห็นของน้องๆโรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัยทั้งฮอของเรากันเลยดีกว่าค่ะว่าเขาเลือกที่จะปรึกษาใครกันมากที่สุดนะคะ
ใครเลือกที่จะปรึกษาเพื่อน ยกมือขึ้นครับ
จากแต่ละเสียงของน้องๆฤทธิยะวรรณาลัยหากตกอยู่ในสถานการณ์ท้องไม่พร้อม
พ่อแม่ครับ
เมื่อคำนวณเป็นผลโพลออกมาว่าปรึกษาพ่อแม่ถูกเลือกเป็นทางแรกถึง ห้าสิบเก้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาปรึกษาเพื่อน ยี่สิบหกจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนปรึกษาครูรั้งท้ายครับมีเพียง สิบสามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แม่อย่างนี้ต้องขอคำแนะนำจาก Love Tutor เป็นการด่วนว่าจะปรึกษาใคร
ตะกี้เป็นคำตอบที่ชื่นใจมากครับในฐานะคนที่มีลูกเหมือนกันนะครับว่ามีอะไรมาปรึกษาเราครับน้องๆถ้าปรึกษาคุณพ่อคุณแม่น้องๆเชื่อเถอะครับไม่ว่ามันจะร้ายแรงขนาดไหนพ่อแม่ก็จะค้ำยันเอาไว้ให้ไม่ว่าพ่อแม่อาจจะเสียงดังอาจจะดุอาจจะว่าบางทีเขาอาจจะตกใจบางทีเขาตั้งใจไม่ได้ เมื่อเป็นแบบนั้นปฏิกิริยาที่ออกมาไม่ใช่ไม่รักเรานะครับเขารักเรานะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่น้องๆให้ความชื่นใจพ่อแม่น้องๆครับน้องๆอย่าลืมครูบาอาจารย์ครับซึ่งนั่งที่ห้องข้างหลังเราครับเพราะว่า นอกจากผมมีสัญชาตญาณความเป็นพ่อแล้วผมยังเป็นครูด้วยครับครูทุกคนยินดีที่จะเป็นสื่อกลางครับระหว่างน้องๆกับคุณพ่อคุณแม่ นะครับน้องๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าเวลาไปบอกคุณครูแล้วคุณครูจะขยายความให้เพื่อนๆคนอื่นคุณครูไม่ทำหรอกครับน้องๆคิดไปเองทั้งนั้นครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้คุณครูก็จะปิดให้เราเต็มที่นะครับจนกว่าที่จะถึงเวลาสมควรจะเปิดเผยข้อดีก็คือถ้าน้องๆปรึกษาคุณครูในกรณีที่น้องๆยังไม่กล้าที่จะไปหาคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับคุณครูก็จะเป็นตัวกลางช่วยคุยคุณพ่อคุณแม่ให้เพราะบางทีคุณพ่อคุณแม่นั้นยังตั้งสติไม่ได้น้องนึกออกไหมส่วนเพื่อนทั้งหลายครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเรามาปรึกษาเราเราก็ควรจะให้คำปรึกษาเบื้องต้นนะครับแต่ว่าไม่ต้องชี้จูงไปในทางใดครับนำไปให้เขาคุยกับพ่อแม่เขาหรือคุยคุณครูแบบนี้เราก็จะทำให้เพื่อนๆเรานะครับประสบความสำเร็จในสถานการณ์ที่คับขันแบบนั้นน้องๆว่าจริงไหมครับ แค่รู้ว่าตั้งท้องก็รีบไปปรึกษาทุกปัญหามีทางออกนี่คือปัญหาซึ่งเกิดขึ้นจากการผิดพลาดและผู้ใหญ่ทุกคนนะครับเขาพร้อมที่จะให้อภัยและร่วมกันเดินไปในทางสร้างสรรค์ครับน้องๆครับนะครับอย่าลืมนะครับเรามีหน้าที่เรียนหนังสือถูกไหมครับเรามีแฟนเรามีรักกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นป้องกันอย่าให้เกิดเรื่องตั้งครรภ์เนี่ยดีที่สุดเลยนะครับถ้าจะให้ผมแนะนำครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณหมอพันศักดิ์สุกเรอร์ค่ะ
เวลาผมดื่มเหล้าอะครับอ่าน้องชายไม่ค่อยตื่นตัวครับผม แล้วแถแถมหลังหลังเร็วต่างหากอะครับจะมีวิธีแก้ไขไหมครับคุณหมอครับ
เตรียมจดนะครับ ผมมีตำรับยาดีนะ
ค่ะ
อันนี้ทำให้คึกแบบยั่งยืนนะครับ ชื่อตำรับยาเสาธงตาย
คุณผู้ชมครับในช่วงติวรักเต็มร้อยของเราในวันนี้น่าสนใจมากครับใครที่มีความสนใจเรื่องของสมุนไพรวันนี้เราได้กูรูตัวจริงครับรู้จริงอะไรจริงครับรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรสุรพจน์วงศ์ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่คำถามแรกจากทางอีเมลของเรากันก่อนเลยดีกว่านะคะ ถามเข้ามาว่าหนูอยากทราบค่ะ ว่าการกินยาคุมร่วมกับสมุนไพรตัวกวาวเครือขาวของคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะ จะมีผลกระทบหรือเปล่าคะ คือหนูกินยาคุมยี่ห้อหนึ่ง สามสิบห้า วันนะคะ โดยคืนวันที่ สามสิบเอ็ด หนูมีเพศสัมพันธ์ แล้วรู้สึกว่าถุงยางแตกเลยไม่มั่นใจค่ะ
เวลาเรากินกวาวเครือขาวเยอะๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาการมันจะเป็นอาการ side effect คล้ายกับที่เรากินฮอร์โมนผู้หญิง
อ๋อ
อย่างเช่นนะครับ
ค่ะ
คลื่นเหียนนะปวดศีรษะ
ค่ะ
ไมเกรนนะปวดเมื่อยนะฮะแล้วก็มีอาการคัดตึงเต้านม
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งอาการตรงนี้ที่ที่เราต้องการมากที่ทำให้รู้สึกว่ามันอึม
อืม
จริงจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็มันก็มีสมบัติที่เหมือนฮอร์โมนของผู้หญิงนั่นเอง
อ๋อ
ทีนี้กินมากเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะมาแข่งฮอร์โมนผู้หญิงที่อยู่ในร่างกายเนี่ยออกฤทธิ์
ว้าว
ไปออกฤทธิ์แทนซะ เพราะฉะนั้นฮอร์โมนผู้หญิงก็เลยหายไปเลย
ค่ะ
ก็เสียสมดุลของระบบฮอร์โมนผู้หญิง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรอบเดือนก็จะผิดปกติ
ครับ
อืม
อาจจะไม่ได้ผลเลยในการคุมกำเนิด อันนี้ก็คือปัญหาว่าเวลา รับประทานยาคุมเนี่ย พยายามเลี่ยงอย่ารับประทานกวาวเครือขาว
ค่ะ
ครับ
แต่ก็มีข้อแนะนำอีกอันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ว่ากวาวเครือขาวเนี่ยให้รับประทานสำหรับคนที่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป
อ้าวทำไมครับ
ค่ะ
วัยหนุ่มสาวห้ามกินเพราะมันไปกระทบกับระบบ
เพราะเขามีฮอร์โมนอยู่แล้วเนาะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
วัยที่ ปัจฉิมวัยนะฮะก็คือ
ค่ะ
สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยตามหลักแพทย์แผนไทยเนี่ยคือระบบฮอร์โมนมันมันเริ่ม
ค่ะ
เสื่อมลด
สุดลง
อืม
เราก็เลยใช้วิธีกินพวกนี้ไปบูสต์ไป
บูท
ค่ะ
เพิ่มไปเสริมเหมือนกับเป็นอาหารเสริมฮอร์โมน
อ๋อ
ค่ะ
ความจริงผลของกวาวเครือขาวต่อสุขภาพเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันสุดยอดเลยเขาถึงเรียกว่าเป็นยาอายุวัฒนะ
เลย
โอ้ ดีจังค่ะ
กวาวเครือขาวผลต่อสมอง
ค่ะ
จะทำให้ความจำแม่นความจำดี
ค่ะ
ผมต่อผมนะครับผมดกดำเป็นเงางาม
ค่ะ
แล้วจะทำให้ผิวพรรณเนี่ยแน่นอนนะเต่งตึงนะฮะแล้วก็จะลดอาการมีโนพอส
อืม ค่ะ
นะอาการที่ร้อนวูบวาบนะ
ร้อนวูบวาบอาการหลังหมดประจำเดือน
ใช่ก็คือเหมือนกับเป็นฮอร์โมนเสริม
ค่ะ
นะทดแทนไปแต่จุดสำคัญก็คือว่าใช้เป็นยาอายุวัฒนะเนี่ยโดสหรือว่าขนาดเนี่ยหนึ่งเมล็ดพริกไทย ห้ามิลลิกรัม
อืม
ต่อวัน
ต่อวัน
ค่ะ เล็กนิดเดียว
พอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เราแนะนำหรือว่ามีขายในท้องตลาดตอนนี้เนี่ยโดสอย่างเช่นนะครับ
ค่ะ
เม็ดร้อยมิลลิกรัมกินวันละสามเวลาสามร้อยมิลลิกรัมไปแล้ว
อืม โอ้โฮเยอะมาก
หรือแม้กระทั่งบางคนแนะนำให้กินสี่ร้อยถึงหกร้อยมิลลิกรัม
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่ามันจะไปทำให้ระบบฮอร์โมนในร่างกายเรานี่ผิดปกติ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีผลอย่างอื่นถ้าใช้สบายใจนะครับ
ตัวทาดีกว่าปลอดภัยกว่า
อ่าเป็นปลอดภัยกว่า
กินยาคุมแล้วก็กาวขวขาวเนี่ยอาจจะเป็น
มี side effect อะไรด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตรวจเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะครับแต่ว่านอกเหนือจากนั้นแล้วก็อย่างที่บอกแนะนำให้เป็นทาเป็นครีมดีกว่า
อืม
อีกคำถามดีกว่าครับตอนนี้เป็นคำถามจากทางบ้านของเรา
ค่ะ
อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
ครับเวลาผมดื่มเหล้าอะครับอ่าน้องชายไม่ค่อยตื่นตัวครับผมแล้วแถแถมหลังหลังเร็วอีกต่างหากอะครับจะมีวิธีแก้ไขไหมครับคุณหมอครับ
ปกติเวลาเราดื่มเหล้าเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เหล้ามันกระตุ้นเราแค่ช่วงแรกแค่นั้นเองนะครับแล้วจากนั้น
อืม
ครับ
พอดื่มมากเนี่ยมันจะกดสมองเรานะครับแล้วมันจะล้มหมดเลยนะครับ
ค่ะ
จะจะโดไม่รู้ล้มยังไงนี่มันล้มเป็นระนาบเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เวลาจะปฏิบัติการอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่าดื่มเหล้ามากนะครับเขาเรียกดื่มพอเป็น
อืม
ครับ
ยานะครับพอกระตุ้นนิดหน่อยนะแค่ประประมาณระดับครึ่งแก้วนะครับก็พอแล้วนะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ถ้าเกิดแบบว่าเป็นคนที่ เสร็จเร็วเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดดื่มเยอะไปเลยเนี่ยมันจะไปกดเราหน่อยๆแล้วทำให้เราเสร็จช้าขึ้นหรือเปล่าครับคุณหมอ
ไม่ช้านะเราเหมือนกับสลบเหมือดไปเลย
ครับก็คือไม่สู้เลย
โอ้ แน่นอนนะแผ่หลาเลยครับเพราะว่า
เขาเรียกว่าไม่เสร็จเลยใช่
ครับ
ครับ
ไหมคะ
ก็ถูกกดนะครับกดที่สมองนะ
โอ้โฮ
ครับ
ฮะเหล้ามันออกฤทธิ์ที่สมองนะครับ
และอย่างนี้เรามีสมุนไพรอะไรที่สามารถที่จะช่วยได้ไหมครับสำหรับคุณธวัชชัย
เตรียมจดนะครับผมมีตำรับยาดีนะ
ค่ะ
อันนี้ทำให้คึกแบบยั่งยืนนะครับ
ครับ
ตอนนี้คุณผู้ชายทั่วประเทศเตรียมจดอยู่หน้าจอแล้วค่ะ
เดี๋ยวลองจดไปนะครับ เพราะว่า ชื่อตำรับยาเสาธงตาย
เสาธงตาย
เสาธงอะไรนะคะ
ตาย
เสาธงตาย
เสาเสาธงมันยุบอะครับ
เยี่ยมมาก
ค่ะ
ทีนี้เราทำให้มันปลุกขึ้นมานะทำให้มันคึกคักขึ้นนะ
อืม ค่ะ
ตัวที่หนึ่งนะ หัวกระชายเป็นแบบแห้งนะครับผมว่าถ้าจะให้ดีไปร้านขายยาแผนโบราณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาจะมีขายสมุนไพรเหล่านี้นะครับแล้วก็ให้เขาบดเป็นผงให้เรียบร้อย
ค่ะ
อ๋อฮะ
ค่ะ
หรือว่าจะบดหยาบก็ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะจดไปเลยนะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะตัวที่สองหญ้าปากควายหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมแล้วตัวที่สามนะห้ามลืมตัวนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
รากของหญ้าขัดมอนปริมาณก็เท่ากันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ตัวที่สี่นะฮะเป็นข้าวเปลือกนะข้าวเปลือกนะเขาข้าวเปลือกคั่วร้านขายยาแผนโบราณเขาจะทำให้ได้นะครับเพราะมันใช้เข้าสูตรยาอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เท่ากันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะ
อาข้าวเปลือกเหรอคะ ค่ะ ค่ะ โอ
ครับ
้
แล้วเราก็มาต้มนะครับ กะซื้อมาสักสามหม้อนะเมื่อกี้สูตรเมื่อกี้คือหนึ่งหม้อนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็สักสามหม้อนะฮะ
หม้อหนึ่งน้ำขนาดไหนครับ
หม้อหนึ่งเนี่ยเขาให้เติมน้ำไปสามเท่าสมุนไพรเมื่อกี้เนี่ยสมมติว่าครึ่งกิโลเราก็เติมน้ำขวดลิตรขวดครึ่ง
ครับ ครับ
นะเติมน้ำไปสามเท่าแล้วเราก็ต้ม
ค่ะ
นะต้มปล่อยปล่อยปล่อยให้เดือดนะครับแล้วจากนั้นเราก็ให้มันงวดลงมานะจนเหลือหนึ่งเท่า
ให้เข้มข้น
แล้วก็กรองนะเอาผ้าขาวบางกรอง อันนั้นแหละน้ำสมุนไพรเพิ่มความคึกนะเราได้น้ำมาแล้วนะครับเราเราก็เก็บน้ำไว้ในตู้เย็นนะครับแล้ว
เก็บได้นานเลยใช่ไหม
เก็บไว้ก็คือถ้าคิดว่าเก็บไว้ประมาณสักสี่วันก็อาจจะมาต้มซ้ำอีกทีหนึ่งนะเพราะกลัวว่าเชื้อมันจะขึ้นนะมันจะเสียนะครับมีข้อแนะนำในการรับประทานนิดหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
คือ วันที่หนึ่งกับวันที่สอง
ครับ
ก็กินหนึ่งครั้งนะตอนเช้านะก่อนอาหารเช้าเวลารับประทานเนี่ยประมาณครึ่งแก้วกาแฟ
ค่ะ
อืม
อืม
ครึ่งแก้วกาแฟนะครับขอแค่นั้นหม้อหนึ่งกินสิบห้าวันนะ
ค่ะ อืม
วันที่สามถึงวันที่สิบห้าเนี่ยให้รับประทานวันละสองเวลานะก่อนอาหารเช้ากับก่อนอาหารเย็น
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือหม้อที่หนึ่งนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้ต้มกินสามหม้อ
อืม
ค่ะ
นะก็คือเมื่อกี้ซื้อมาสามเท่า
ค่ะ
สี่สิบห้าวันเดือนครึ่ง
อืม
ค่ะ
นะครับ แล้วความยั่งยืนจะเกิดขึ้นนะครับอาการที่บอกว่าต้องไปโดบต้องไปกินเหล้าอะไร
อืม
ไม่ต้องเลย
เลิกได้เลยครับ
อันนี้คือ
อ๋อครับ
เรากินปุ๊บเดือนแรกจะเห็นผลหรือว่าเรากินแก้วแรกมันจะเริ่มเห็นผลแล้วครับ
ก็ช่วงปกติสมุนไพรพวกนี้เนี่ยเวลารับประทานนะครับ
ครับ
แค่อาทิตย์แรกก็จะเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างฟื้นละนะ
อืม
อ๋อค่ะ
แล้วมันจะฟื้นสมบูรณ์ก็คือเดือนครึ่ง
โอ้โหนี่คือแบบแล้วหลังจากเดือนครึ่งนี่คือเราควรจะรับประทานต่อไปเรื่อยๆไหมครับหรือว่าแค่นั้นพอเลย
อืม
พอก่อนนะ
ครับ
ค่ะ ต้องมีหยุดพักด้วยเหรอคะ
ใช้ พอพอแล้วครับเพราะไม่งั้นมันจะเกินไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเดินออกจากบ้านไม่ได้
ค่ะ
ผมว่า
เสาธง
ตรงนั้นมัน
เสาไม่ยอมล้ม
ครับ
มันฟื้นแล้วนะถ้ามันฟื้นปกติแล้วเนี่ยก็ใช้ความปกติแบบสมชายเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
ให้ไปเรื่อยๆ
ครับ
อืม
จนกระทั่งสมชายมีปัญหานะฮะก็กลับมาหาตรงนี้ใหม่
ค่ะ
อ
อ๋
นะครับ
ืม
อ
อ๋อ
ก็แก้ปัญหา
ครับ
แบบนี้ไปนะครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
เรื่องเรื่องเรื่องของราคานี่เป็นไงครับเพราะว่า
โอ้ถูกมากๆครับผม
จะ นะครับ
ค่ะ
ว่าหม้อหนึ่งเนี่ยราคาก็คงอยู่ระดับสักสามร้อยบาท
ครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อครับ
มันสุดคุ้มนะ
ค่ะ
ไม่ถึงพันบาทเนี่ยแล้วก็ฟื้นความเป็นสมชายขึ้นมาได้นะครับ
สบาย ครับ โอ้นี่สามร้อยบาทนี่ซื้อยาฝรั่งเม็ดนึงยังไม่ได้เลยนะฮะวันนี้ก็ดีใจแทนคุณธวัชชัยเนี่ยเสียงดีใจมากเลยเนี่ยเหมือนถูกหวยเลยเนี่ยได้
ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากนะครับ
ได้ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้โห
โอ้วันนี้นี่ก็ถือว่าละเอียดยิบจริงๆนะครับเราได้ตัวจริงในวงการสมุนไพรมาเลยบ้านเราครับมีอะไรดีๆเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงถ้าเกิดอยากจะได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมก็อย่าลืมโทรศัพท์เข้ามาอีเมลมาหรือว่าจะเขียนจดหมายเข้ามาทางรายการชูรักชูรสก็ได้
วันนี้โน้ตและพี่ภูมิต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะพบกันใหม่พฤหัสบดีหน้าเที่ยงคืนสิบห้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าเกิดว่าคนสองคนทะเลาะกันเนี่ยผมว่าผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าคืออย่าปล่อยให้เรื่องค้างนานคือหนึ่งอย่าใช้คำที่รุนแรงต่อกันเพราะเมื่อเวลาที่เราโกรธเนี่ยเราคงอยากจะรู้สึกใช้คำที่ที่ทำให้เรารู้สึก สะใจขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ว่าการสะใจนั้นเนี่ยมันไปฝังอยู่ในความรู้สึกของคนอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่เขารู้สึกดีกับเราด้วยเพราะฉะนั้นอดทนนิดนึงผมเชื่อว่าเมื่อความความโกรธเนี่ยมันหายไปปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มมีสติเข้ามาจะต้องคิดว่าโอเคจะต้องเริ่มพูดกันยังไงเริ่มปรับความเข้าใจกันแค่ไหนแล้วก็สำหรับผู้ชายเนี่ย ผมไม่ไม่คิดว่าเป็นการเสียเกียรติหรอกเพราะว่าการที่เราให้เกียรติผู้หญิงก่อนนั่นต่างหากถือว่าเป็นลูกผู้ชายตัวจริงครับ